กี่โมงอะเดี๋ยวแล้วมันไปตั้งยังไงอะ
เออ จะเอาอะไรอีกอ่ะ เราไม่รู้นี่
เฮ้ยอย่าปัดแรงเดี๋ยวลูกคว่ำลงนู่น
ได้แล้ว
เออ
แล้วก็มีคนมาชม
ถ้ามีคนแล้วมันเป็นไงอะ
มันก็จะขึ้นผู้ชมตรงนี้
อ๋อ
แล้วถ้าเขาให้รางวัลอะไรเราอยู่ตรงนี้ อ่ะเราค่อยศึกษาทำเล็บก่อนค่ะ
ก็อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ก็ตั้งไว้อย่างเงี้ยเฉยๆเหมือน
ตั้งไว้เหมือนเนี่ยเขามาดูเรา
เฮ้ยแล้วอันนี้มัน เฮ้ยขอโทษแล้วอ่ะ
มีคนดูมาแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อ่า
โยเหรอ อุ้ยหลายคนเลยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เพิ่งหัด Live ครั้งแรกใช่ไหม
เพิ่ง Live ครั้งแรกค่ะ
เพิ่ง Live ครั้งแรก
พาเพื่อน Live ค่ะ เปิด Live ก็จะตื่นเต้นนิดนึง
ตื่นเต้นมาก ไม่ได้ตื่นเต้นน้อยๆแล้วตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะ
ตื่นเต้นเล็บเราไม่ทำเลยอะ
เฮ้ยแล้วจะเสร็จกี่โมงอ่ะ
เล็บเราไม่ทำให้เราเลยอะเพื่อนตื่นเต้น สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีทุกคน แต่ว่า อุ้ยตื่นเต้นจริงๆแล้วเราทำงานแล้วเราจะคุยกับคนได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราเข้าไปอ่านย้อนอ่านดี
ฮะ ย้อนได้ด้วยเหรอ
ได้
เอ้ย
เล็บกูจะหลุด
คุยเนี่ย
นั่นทำไม
ถ้าเล็บเปิดนี่ตายแน่เลย <laughs> ตายฉันสั่นมากเลยนะเธอ อ๋อเขามาดูแล้วเขาแบบ
พาเพื่อนเป็นไร
ตอนกลางวันนี้ค
มันไม่ส่งหนูไปอ่ะ
งทำงานกันใช่ไหมคะเนี่ย
หนูทักไปแล้วนะ
เราลองไลฟ์นะคะลูก
มันขึ้นมาแล้ว
เอานะ
ทุกคน
หนูไม่มีเน็ตเหรอ
หนูมีเน็ต
ไม่เคย ครั้งแรก
เนี่ย สัญญาณมันยังขึ้นอยู่เลยเนี่ย แต่มันเห็นหนูไปไง
ฝากบอกเอให้หน่อยดิ
ตายแล้ว
บอกแม่เอ๋ให้หน่อยมาอยู่นี่
มาอยู่ร้านเล็บกับป้า
อุ้ยแล้วเราพูดไม่เพราะแล้วมันจะไอ้นี่ไหมเนี่ย
ได้ยินไหมเนี่ย
เรากลายเป็นคนพูดตรงๆเลย
ได้ยินไหมคะ
ตุยนี่ไม่ได้เลยใช่ไหมพูดตุยเนี่ย
คุยนี่ไม่หยาบ
ฮะ
ไม่เป็นไรมันไม่ได้ล่อแหลมแบบ ล่อแหลม
ไม่ได้รอดแหละ
ล่อแหลม แล้วก็อะไรนะ
เห็น
คุกคามอะไรเงี้ย
ขนาดเพื่อนพูดอะไรก็ไม่รู้นิดเดียวเองอะปิวเลย
อะไรที่มันเป็นแบบ
อาทิตย์เดียว
สินค้าหรืออะไรเงี้ย
ไม่ใช่อะไรที่มันโป๊หรืออะไรที่แบบ
ฮะ
อะไรที่มันแบบว่าวิวอะ
ว่าวิวล่อแหลม
นึกออกไหม
หลอกลวงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะ หยุดการใช้งาน7 วัน
เคยโดนไหม
เพื่อนโดน
เดี๋ยว Live บ่อยๆแล้วคงไม่เขินเนาะคงจะไม่ตื่นเต้นอย่างนี้ตอนนี้ตื่นเต้น ฝากขอจอเข้าใจด้วยนะคะ
บอกแม่ให้หน่อยมาอยู่นี่